มาธินี่ต้องวางพื้นฐาน
ค่ะ
ถ้าหากว่าพื้นฐานไม่ดีอาจจะหลงไหลได้
ค่ะ
แต่นี้การวางพื้นฐานเนี่ยก็คือการวางพลังจิต เพราะว่าคนมาเข้าใจกันว่าการทำสมาธิเนี่ยต้องเอาความสุขอย่างเดียว
ค่ะ
ที่จริงแล้วนั่นน่ะความสุขมันเป็นเรื่องของฌาน
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของสมาธิ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของสมาธิเนี่ยจำเป็นต้องมีสติ
ค่ะ
อย่างเราบริกรรมพุทโธพุทโธนี่คือการมีสติ ทีนี้การมีสติเนี่ย เหมือนกันกับคนที่เขาขับรถ พอเขาจับพวงมาลัยปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นสมาธิแล้ว
ค่ะ
แต่สมาธินั้นน่ะเขามองเห็นถนน สมาธิเขาคุยกับคนอื่นได้แต่มือเขาจับพวงมาลัยอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามือเขาปล่อยพวงมาลัยเมื่อไหร่อันนั้นคือเขาขาดสมาธิแล้วแต่เขายังจับอยู่ก็ยังต้องเป็นสมาธิ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับผู้ที่ทำสมาธิขั้นพื้นฐาน จำเป็นต้องมีสติ
ค่ะ
สติก็คือว่า มีพุทโธถ้าไม่มีพุทโธก็คือการการตั้งความรู้อยู่ ไม่ใช่ว่าทำสมาธิแล้วก็พลอยลงไปแล้วก็เข้าไปสู่ฌานหายไปเลยอย่างนั้นก็เรียกว่าขาดสติเมื่อมันขาดสติมากเข้ามากเข้าก็เรียกว่าเบลอ เพราะฉะนั้นอันดับแรกจริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีพลังจิตให้เต็มที่ก่อนก่อนแต่ที่จะไปเป็นฌาน
ค่ะ
อันนี้จะไม่มีการเสียเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อแนะนำครูสมาธิที่มาเรียนเนี่ย หลวงพ่อก็จะแนะนำว่าให้วางสมาธิขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
การทำสมาธิโดยจุดมุ่งหมายต้องการพลังจิต พลังจิตจะเป็นการปูพื้นฐานได้เป็นอย่างดี
ค่ะ